สะพานพุทธไม่รู้มีงานอะไร แต่ตอนนี้เพิ่งจะบ่าย 3ไง ร้านก็เลยยังไม่เปิด มีหลายลกด้วยนะ พี่นะ บางร้านก็เปิดแล้วเนี่ย หอยเชลล์ ปลาหวาน หม้อแกง อ๋อยำ เข้ามาในสวนลอยฟ้าก็มีด้วยนะนี่ดู ทางขึ้นสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา มีของขายเต็มเลย ไม่รู้มีวันไหนถึงวันไหนเดี๋ยว
ไม่ได้ 9-20 กันยายนทุกคนเที่ยวพี่น้องชาว สารรำดอกเหมยคุณกรอง รองเจ้าการ ชุมชน
ได้มา150 บาท ทั้งหมดกี่ใบวะ 3 4 7 10 ใบพอดี มีร้านน้องกระต่ายด้วย ทุกอย่าง10 บาททุกอย่าง20ได้ทุกอย่าง10 บาทมา150น่าซื้อทั้งนั้นเลยอ่ะ10 บาททุกอย่างเลยอ่ะ นี่สะพานเลียบเจ้าพระยาเขามีป้ายด้วย กระดีจีนไม่ใช่กูดีจีนนะเป็นกระดีจีน อันนี้ศาลเจ้าเกียนนางเกง
เทวดาเทวดา
อันนี้วัดน่าจะวัดกัลยาโบสถ์ซางตาครูส